ตอนที่จิโก้แซวนะคะก็มีพระเอกพระเอกออกมา ช่วยหน่อยนะคะ กับพี่พ่อเพบอย โยโย่ อ้าวไปช่วยนางเอกไปช่วยนางเอกนะคะ เฮ้ย อะไรเนี่ย มีเรื่องกันเหรอ ไป
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าครับเป็นอะไรหรือเปล่าคือว่าผมมีอะไรจะบอกนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ช่วยหญิง
เอาผมไม่เป็นไรครับผมอยากบอกว่า
ทั้งคู่ก็สบตากัน เขิน และแล้วพระเอกของนางเอกแต่งงาน
ครับคือ พจมานครับ ผมตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกพบ ผมอยากจะขอคุณแต่งงาน
นางเอกเขิน
คุณจะตอบรับผมไหมครับ จะตอบรับไหม
ไม่ปฏิเสธค่ะ แต่ว่าโอเค
ค่ะแล้วทั้งคู่ แล้วทั้งคู่นะคะก็ตัดสินใจนั่งเครื่องบินไปแต่งงานที่ ปารีสตำบล หนองยี่แอบ ซึ่งทั้งคู่ซื้อรีสอร์ทไว้ที่นั่นนะครับก็ได้นั่งเครื่องบิน